สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ กันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์คลิปที่ว่า
มาดูสถานที่ วันที่ 7 จัดงาน ไร่ภูหลวงนี่แหละ เดี๋ยวจะให้ยูทูบเบอร์ด้วยแล้วก็แอดมินจัดงาน
กลางวันกลางคืน
กลางวัน กลางวันนี่แหละ มันถ้าอากาศเป็นอย่างนี้เนี่ย ตอนแรกว่าจะจัดที่โรงแรม แล้วทีนี้มันเหมือนกับว่าบางคนก็บอกว่า มันอยู่ไกลบ้าง โควิดบ้างอะไรบ้าง เราก็อยากจัดที่บ้านเราดีกว่า บรรยากาศดี แล้วก็มาโปรโมทไร่ภูหลวงและทุ่งใหญ่ด้วย
คุณสันตติกุลยังได้มีการโพสต์ข้อความด้วยว่า ในที่สุดก็ไปไม่รอด แต๋นล้มแผนจัดงานที่โรงแรม คุยโม้ไว้เยอะ สุดท้ายมาจัดที่ไร่ของลุงนิ่ม ยองยองแทง แต่เดิมงานนี้เป็นงาน FC Meet and Greet จะจัดที่โรงแรมในเมือง ฟรีตลอดงาน ทั้งนะฮี มอดอ แต๋นที่ไปดูสถานที่จัดงาน ทำคลิปโม้ซะน้ำลายแตกฟอง พวกนี้กะขายทีพีสกินกันเต็มที่ ไม่เชิญแบรนด์อื่นมาร่วม สุดท้ายไปไม่รอด พังไม่เป็นท่า ต้องเปลี่ยนมาจัดที่ไร่แบบบ้านๆ ของคนกันเอง อย่างลุงนิ่ม ยองยองแทง แถมงานนี้แต๋นบอกว่า จัดให้ยูทูบเบอร์และแอดมิน จัดกลางวัน เอ๊ะ ตกลงไม่ใช่จัดให้ FC มา Meet and Greet แล้วหรอ สงสัยจะเหลือแค่ จัดงานวันเกิดให้แต๋น เลี้ยงยูทูบเบอร์กับแอดมินที่เป็นลูกน้อง ได้แค่ทำคลิปหากินกับยอดวิว ถ้า FC ไม่มา จะขายครีมให้ใคร ใครเป็นคนคิดจัดงาน FC Meet and Greet ที่โรงแรม ช่างเสร่อจริงๆ โควิดระบาดหนักขนาดนี้ ใครอยากเจอคนแปลกหน้า เศรษฐกิจแย่แบบนี้ ใครอยากเสียเงิน และพลแต๋นความนิยมเสื่อมแล้ว แรงจูงใจให้กับ FC ดันด้นมาเจอ ไม่มีหรอก แต๋นบอกฟรีตลอดงาน ถามหน่อยเถอะ แต๋นจ่ายค่าเดินทาง ค่าโรงแรมให้กับ FC หรือเปล่า ก็ไม่ พลแต๋นต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงนะ คุณสองคนขาลงเต็มตัวแล้ว ก้มหน้าก้มตาขายครีมไป และรักษาแบรนด์พันธมิตรไว้ให้ดี อย่าไปเอาเปรียบเขา และอย่าได้คิดหักหลังเขาภายหลัง หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ของกินคงมีแต่ถั่วต้มกับเม็ดมะขามคั่ว คุณสันตติกุลได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า วันก่อนไปดูโรงแรม เตรียมจัดงานโม้ซะ ฮ่าฮ่าฮ่า สภาพหนังหน้าเจ้าของงาน จัดหลังห้องน้ำ โรงเรียนก็หรูแล้วครับ จัดงานวันเกิดให้ตัวเองแต่รู้เห็นเป็นใจ ให้พวกหมูหมามาด่าแม่ ผู้อุ้มท้องและให้กำเนิด ผู้ใหญ่นิ่มที่รวยและมีไร่สวยงามด้วย ถ้าไม่เป็นผู้ใหญ่คงไม่รวยขนาดนี้ ครีมนี้เจ้าได้แต่ใดมา โม้ได้ไม่อายวัวนะแต่ วันคล้ายชิงจุดๆเกิด เติมลงในช่องว่าง ความจริงก็คือไม่มีเงินเช่าโรงแรม ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งจากประเด็นนี้นะคะ ทางด้านของป้าบุหลันก็ได้มีการโพสต์ข้อความด้วยเช่นกัน โดยโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ตกต่ำถึงขีดสุด ทำไมการย้ายที่จัดงานวันเกิดของจำเลยที่2ในคดีฆ่าเด็กที่เป็นหลานสาวแท้ๆของตัวเอง จึงกลายมาเป็นตัวบ่งชี้ความตกต่ำของสองผัวเมีย ว่าที่ฆาตกรในอนาคต เพราะว่าเหตุผลที่แท้จริงในการย้ายที่จัดงานที่เป็น 3 in 1 วันเกิด ขายของ และก็มีตติ้ง FC ตามที่อ้างนั้น ไม่ใช่เรื่องสถานการณ์โควิด แต่มีเหตุผลหลักก็คือ 1. เงิน 2. คนร่วมงาน เรื่องเงินนั้นการจัดที่โรงแรมแน่นอนว่า ค่าใช้จ่ายต้องสูงกว่าการจัดที่บ้านนอกแบบบ้านไร่ภูหลวง ของอดีตผู้ใหญ่บ้านกกอกที่ต้องจ่ายค่าเช่าสถานที่ รวมถึงแพ็กเกจการประดับตกแต่งแสงสีเสียงต่างๆ แล้วยังต้องรวมอาหารว่าง อาหารกลางวันที่ต้องจ่ายให้ทางโรงแรมจัดหาให้ แพงกว่าที่จะจ้างเมียผู้ใหญ่อยู่แล้ว เดิมทีน่าจะหวังว่าจะได้สปอนเซอร์จากแบรนด์ทั้งสามมาสนับสนุนการจัดงานเหมือนเคย แต่เนื่องจากไม่ยอมให้แบรนด์มาออกบูธด้วย จึงไม่มีใครคิดจะจ่ายให้ฟรีๆ โดยไม่ได้โฆษณาสินค้า ทางสองผัวเมีย โดยคำแนะนำของกุนซือสองผัวเมียอีกเหมือนกัน จึงต้องลดคอสต์ลงด้วยการลดเกรดสถานที่จัดงาน จากห้องจัดพิธีในโรงแรมมาเป็นโรงโล่งๆ ที่บ้านไร่แทน เหตุผลที่สองก็คือ คนร่วมงาน แผนเดิมจัดที่สกล เพราะง่ายต่อการเดินทางของ FC ไม่ว่าจะมาเครื่อง มาทัวร์ หรือขับรถมา และสะดวกเรื่องที่พัก แต่นี่คงดูแล้วว่า ยอด FC ร่วมงานไม่มากดังที่คิด ผู้ร่วมงานส่วนใหญ่น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ของตัวเอง สายบ้านๆ นั่นแหละ แต่ถ้ามียูทูบเบอร์ การจัดที่สกลกลายเป็นความลำบากของยูทูบเบอร์ ที่ต้องหมดเปลืองค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องรถ ทั้งเรื่องที่พัก หลายคนจึงไม่อยากไปร่วม เพราะหากินไปวันๆ ก็ฝืดเคืองเต็มที ดูจากการไปทำผ้าป่าวันก่อน ก็เกือบจะตีกันเอง แย่งที่ฟรีบนรถตู้ ดังนั้นถ้ายังดื้อด้านจะจัดหรูที่สกล จะมีคนหลอมแหลมขายขี้หน้า การย้ายมาจัดบ้านนอก จะทำให้ยูทูบเบอร์ตรงนั้น ทุกคนไปร่วมได้ อุ่นหนาฝาคั่งขึ้น แต่อาจจะลำบาก FC ที่เดินทางมาไกลสักหน่อย แต่ยังไงคงมีไม่มากนัก คนที่มาก็คือ ข้างไข่ข้างเค็ม ขนาดหนัก ลำบากยังไงก็ยอม ทั้งสองเหตุผลจริงๆ ในการย้ายที่เป็นแบบนี้นี่แหละ ถึงวัดความตกต่ำของสองผัวเมียได้ แบรนด์ไม่เอา FC ถดถอย ขนาดยูทูบเบอร์ที่หากินกับการถ่ายชีวิตสองผัวเมีย ยังไม่อยากเสียเงินไปไกล มันแปลว่า พวยเถิกไม่ขังเหมือนเดิมอีกแล้ว ดังได้เพราะหลานตาย นี่ต้องหาทางให้ใครตายอีกสักคนไหม จะได้ดังเปรียงปางอีกครั้ง